เอ่ออีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ครับจากทางบ้านเช่นเดียวกันนะก็บอกว่าเรื่องเอ่อ สัตว์นะฮะสัตว์กินอาหาร เอ่อกินอาหารสัตว์ที่ฮารอมมีส่วนผสมของสิ่งต้องห้ามเช่นไก่กินอาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อหมูกระดูกหมูซึ่งปัจจุบันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับก็มีหลักฐานแต่นำมาเชือดโดยมุสลิมเนื้อสัตว์นั้นจะฮาลาลไหมครับอาจารย์ฮะ
ครับ ครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อะลานบีนะมุฮัมมัดกระดูกถ้าถูกเชือดอย่างฮาลาลกระดูกก็จะสะอาด
อืม
กระดูกก็จะสะอาดคนยังกินได้แล้วถ้ากระดูกที่ฮาลาลแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องเชือดงัวเชือดไก่เชือดเป็ดอะไรก็แล้วแต่ นะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงกุรบันเนี่ยพี่น้องเอากระดูกไปทำแล้วก็ไปต้มเอาเสือไปต้มเอากระดูกไปต้มใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวใส่ต้มซุปใส่อะไรได้
ครับ
เพราะมันฮาลาลแต่ถ้ามันมาอย่างไม่ฮาลาลเนี่ยนะหรือเป็นของนายิสเช่นกระดูกหมูกระดูกอะไรก็แล้วแต่หรือเป็นกระดูกงัวเป็นกระดูกกระดูกสัตว์ฮาลาลแต่เชือดมาอย่างไม่ฮาลาลมันก็มีฮุกกลมเป็นไมตาเป็นซาก
อืม
ฉะนั้นเวลาเวลามาทำเป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์เนี่ยนะครับเพราะว่าพวกนี้มันจะมีแคลเซียมสูงนะครับงั้นเวลาสัตว์กินของพวกนี้ไปมันก็โตเร็วโครงสร้างมันก็ใหญ่เหมือนกับที่เขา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 อะไรละใส่โปรตีนนู่นนี่อะไรไปก็แล้วแต่เพื่อ ให้สัตว์โตเร็วเนี่ย นะครับแล้วมันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยไปซื้อกระดูกจากโรงโรงเชือดมาแทนที่เขาจะต้องขนไปทิ้งเขาขายให้เราถูกๆ
อืม
ใช่ไหมครับอย่างกระดูกบดกระดูกไก่เนี่ยตามโรงเชือดทั้งหลายเนี่ยซื้อมาแล้วเราก็มาบดนะครับแล้วก็โยนให้บ่อปลากระดูกปลาอะไรมันก็กิน กระดูกกระดูกพวกนี้เขาก็เอามาบดเหมือนกันนะครับอ่าตอนนี้สมมติว่าเราอะถ้ามันฮาลาลนะนะมันสะอาดเชือดถูกต้องจริงๆกระดูกนั้นฮาลาล พี่น้องจะไปกินเองหรือจะเอาไปให้แมวแทะอะไรแล้วแต่ฮาลาลทั้งหมดเลยนะครับไปร่วงอยู่ตรงไหนไม่นายิสไม่อะไรทั้งสิ้นแต่ถ้ามันเป็นของที่เป็นนายิสเช่นมีฮุกกลมเท่ากับเป็นซากสัตว์เพราะเชือดไม่ถูกต้อง หรือเป็นกระดูกของสัตว์ที่ต่อให้เชือดถูกต้องแต่มันบาปมันนายิสเช่นกับหมูเนี่ยบิสมิลลาห์เชือดเลยได้ไหมไม่ได้ยังไงถ้าไม่เอาตับคออย่างดีเลยนะปาดโอ้นี่หลอดลมหลอดอาหารเชือดตามหลักการศาสนาเลยมันก็ไม่ฮาลาล นะอ่ะแล้วเอากระดูกพวกนี้มาทำยังไงมามามาบดมาปั่นมาโยนบ่อปลา บางคนนี่มาเป็นคันๆรถบางที
อืม
อะไรล่ะไปเอาโรงเชือดมามาทั้งซี่โครงเลย ดำลงเลยลงลงบ่อปลา นะเพราะบางทีเนี่ยเขาเอาเขาซื้อไปทำอะไรนะเนี่ย หมักน้ำปลา
อ
นะหมักืน้ำปลาไอ้ไอ้ไอ้ที่ชูรสปรุงรสเนี่ย
ม
มันก็มีแบบนี้ไม่ใช่เพียงแค่อาหารสัตว์อาหารคนนี่ก็มีส่วนผสม แล้วทำยังไงพี่น้องพอรู้แล้วโอ้นี่มันกินกระดูกหมูกระดูกงัวกระดูกควายอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ฮาลาล มีฮุกกลมเป็นยัลลาละ มีฮุกกลมเป็นยัลลาละเพราะคือมันกินของที่ไม่สะอาดที่เป็นนายิสเป็นนิจสินจนกระทั่งมันโตมาขนาดเนี้ยเวลาพี่น้องจะจะจะเชือดมันเนี่ยยังเชือดไม่ได้พี่น้องต้องกักบริเวณของมันเอาไว้แล้วก็ อัดอาหารที่อะไรที่ฮาลาลที่สะอาดให้มันกินไปสักระยะหนึ่งให้มันขับถ่ายสิ่งปฏิกูลต่างๆที่อยู่ในตัวของมันเนี่ยออกให้เกลี้ยงจนกระทั่งกลิ่นของมันนมของมันเนี่ยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับมันเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปนะครับเพราะว่าโดยปกติแล้วนบีนะห้ามห้ามเนี่ยเนื้อของจันลาละก็ห้าม ผิวหนังขนของมันก็ห้ามแล้วก็นมของมันก็ห้าม ห้ามหมดเลยฉะนั้นพี่น้องก็ต้องพยายามทิ้งระยะสักพักหนึ่งเฮ้ยตัวนี้มันเลี้ยงมาตั้งหลายเดือนงั้นลองกักมันไว้สักสิบวันยี่สิบวันเดือนหนึ่งสิแล้วก็เอาอาหารสะอาดให้มันกินอ๋อพอดูแล้วเออเนี่ยเนื้อหนังของมันกลิ่นตัวของมันกลิ่นสาบอะไรเนี่ยตอนนี้ไม่มีแล้วกลิ่นสาบพวกนั้นเป็นกลิ่นสะอาดแล้วโอ้ขับถ่ายออกมาตอนนี้เป็นสะอาดแล้วก็พี่น้องค่อยเอาอะไรเอาไปกินแม้กระทั่งปลาในบ่อก็เหมือนกันพี่น้องต้องเอามาขังเอาไว้แล้วอาหารสะอาดให้มันกินก่อนนะครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับ ครับ